สวัสดีค่ะอยู่กับโจค่ะมิสเตอร์ MP ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ซูเปอร์โปรนะครับฮะ
ค่ะ วันนี้เราก็มาดูกับรุ่นใหญ่นิดนึงนะคะกับ Attrage ตัวนี้เป็นตัว
โอ้โห
Smart เลย
ก็คือตัวท็อปปีล่าสุดของเรานี่เองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ กับ
ออปชั่นจัดเต็มมาก
ใช่สีเทาไทเทเนียมสวยๆแบบนี้นะคะ อยู่ที่ 584,000 บาทค่ะ
ตัวนี้ก็คือสีเทาราคานี้เลยนะครับถ้าสีขาวก็อาจจะเพิ่มนิดนึง 7,000 บาทเนาะ
ใช่ ใช่เพิ่มอีก 7,000 บาทเท่านั้น
แล้วคันนี้บอกเลยว่าลูกค้าจะโปรพิเศษเต็มที่นะครับ
ใช่ค่ะเต็มที่แน่นอนเนาะตัวนี้ลูกค้าเลือกที่จะใช้เงินดาวเยอะนิดนึงอยู่แล้วด้วยนะคะ ลูกค้าเลือกที่จะดาว 200,000 บาทนะคะ
โอ้โห ได้ใช้เงินถึง 200,000 บาทแล้วอันนี้ได้โปรพิเศษยังไงครับผมฮะ
ตัวนี้ก็คือเราก็จะมีทั้งส่วนลดเงินสดนะคะ
โอ้โห
รวมถึงตัวดอกเบี้ยก็จะเป็นดอกเบี้ย 0%เท่านั้นก็คือไม่มีดอกเบี้ยเลย
โอ้โหไม่เสียดอกสักบาทเลยนะครับแล้วก็มีแต่งให้ทั้งคันแบบนี้ด้วยเลยใช่ไหมครับโอ้
คุ้มค่ามากๆค่ะ ใช่ค่ะสเกิร์ตรอบคันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กับตัวนี้ค่ะลูกค้าก็เลือกเป็นตัว
ไรเดอร์
ไรเดอร์แล้วก็ข้างหลังเป็นท่อแบบท่อกลมสีท่อคือ V1
อ๋อนะครับตัวนี้จะเป็นออก V1 นะครับเป็น4ท่อเนาะแล้วก็สปอยหลัง
ใช่ ส่วนสปอยเลอร์หลังลูกค้าเลือกแบบเรียบหรูแบบแนบเนาะเป็น ducktail นะคะ
นะครับก็เป็นแนบแบบติดกับตัวรถไปเลยนะครับดูเรียบๆหรูๆหน่อยนะครับ
ใช่ก็เรียกเป็นจุดติดหน้าใช่แล้วค่ะ
นี่
กับตัวนี้ค่ะออปชันที่มากับในรถเนี่ยโหหรูหราคุ้มค่าอยู่แล้วเนาะทั้งตัวคลิปที่เป็นกระจังหน้าเป็นแบบคลิปเด่นแบบนี้นะคะตัวไฟหน้าก็จะเป็นแบบพวกLED
อัน
เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยใช่
LED มาจากโรงงานเป็นใบเขาเรียกใบ LED นะครับโปรเจคเตอร์
ไฟ LED เรียบร้อยนะคะ
โอ้โหนะครับ
เนาะรวมถึงกุญแจก็เป็นอัจฉริยะนะคะมีเรดาร์ช่วยเตือนการชนด้านหน้าเนาะช่วยเบรกชะลอความเร็ว
แล้ว รวมถึงตัวนี้ด้วยนะครับสามารถเปิดระบบอัตโนมัติเปิดปิดไฟหน้าเวลาเข้าที่มืดได้ด้วยนะ
เนาะคุ้มค่ามากๆเลยแล้วก็
โอ้โห นะครับมี Cruise Control ล็อกความเร็วได้
cruise control มีเบาะหนังแล้วมีกล้องหลังมาในตัวเรียบร้อยค่ะ
โอ้โห Air Auto ด้วยนะครับก็คือฟังก์ชันนี้แบบ
ก็คือแบบ สะดวกสบายคุ้มค่า
ครบแล้วล้อแม็กตัวนี้ก็คือเป็นแม็กมาจากโรงงานแล้วขนาด 15 นิ้วซึ่งมีความแข็งแรง
มาจากโรงงานเลย ใช่ แข็งแรงด้วยแล้วก็ยางก็เป็นยี่ห้อแบบโอเคเลยนะคะตัวนี้
ทนทานมาก ตัวนี้ยางมาให้เป็นของโยโกฮาม่า
เป็นโยโกฮาม่า
ครับ อันนี้คือถ้าเป็นตัวท็อปมันจะเป็นสเปคนี้นะเปลี่ยนไม่ได้นะหรือต้องเพิ่มแบบ
ใช่
ต่างหากมันอาจ
คือถ้า turn ก็ควรจะ turn ให้แบบสูงขึ้นกว่านี้เนาะแต่ถ้าสมมติว่าเน้นการใช้งานเน้นความแบบแข็งแรงปลอดภัยตัวนี้จริงๆตอบโจทย์อยู่แล้ว
ใช่ นะครับก็คือถ้าเน้นก็เน้นเดิมๆไปเลยดีกว่านะถ้าเอาตัวนี้นะครับ
เนาะ ใช่ค่ะดูแลง่ายอยู่ในประกันกับมิตซูมอเตอร์ด้วย5ปีแสนโล
โอเค
แล้วที่สำคัญที่สุดตัวนี้ น้องเขาจะมีตัวแพ็กเกจเนาะเป็น service package มาให้อยู่แล้ว5ปีอันนี้โหคุ้มมากอันนี้โคตรคุ้มเลยจริงๆ
โอ้โห นะครับก็คือเวลาเข้าเช็คระยะที่ศูนย์อันนี้ปกติมันจะฟรีแค่ค่าแรงแต่ถ้าเป็น่รุ่นนี้นะครับพวกน้ำมันเครื่อง
ค่ะ ใช สมาร์ท
ไม่เสียนะโอ้โห
ใช่ ค่าใช้จ่ายในการเข้าเช็คระยะฟรีพวกของเหลวแล้วก็ผลิตภัณฑ์เคมีภัณฑ์ต่างๆเนาะ
โอ้โห
ที่อยู่ในโปรรายการทั้งหมดของเขามีทั้งหมด10ไป10ระยะ
โอ้โห
ตลอด5 ปีแสนโลนี้เลย
ก็ใช้ยาวๆกันไปเลยนะครับ
ก็คือเติมน้ำมันอย่างเดียวกับผ่อนรถแค่นั้นนะคะค่าดูแลก็มีให้อยู่แล้วนะคะ
โอ้โหคุ้มสุดๆเลย นะครับและแน่นอนนะครับลูกค้าเดี๋ยววันนี้มารับรถเองเนาะ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวรอเลิกด้วยกันเนาะเรามีน้องหมีรอเซอร์ไพรส์ลูกค้าอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวเราพบลูกค้าด้วยกันค่ะ
เราเจอกันเลยครับ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับคุณลูกค้านะคะเจ้าของรถแล้วนะคะค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะคุณวันชนกนะรถถูกใจไหมคะชอบไหมคะตอนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ ถูกใจมากครับแต่งได้สวย เรียกว่าสเปคนี่มาเต็มจัดเต็มจริง
มาเต็มจัดเต็มค่ะอันนี้คือเราเคยลองใช้รถมิตซูบ้างหรือยังคะ
ครั้งแรกเลยครับคันแรกเลย
คันแรกเลยอ๋อ ประทับใจแน่นอนอันนี้เนาะค่ะ
หวังว่าเป็นอย่างนั้น
ค่ะแล้วก็อันนี้พบโจประมาณจากช่องทางไหนอะคะ
YouTube ครับ
อ๋อก็คือแบบเห็นจาก
YouTube เลย
YouTube เห็นจากคลิป
ก็ศึกษา รถมิซูก็ไปเจอของช่องของคุณ
อืม
ก็ติดต่อมา
ค่ะแล้วจริงๆได้คุยกับเซลล์ท่านอื่นบ้างไหมคะ
มีครับมีศูนย์อื่นมี
ทำไมถึงตัดสินใจเลือกซื้อกับโจอะคะ
โปรโมชั่นดีมากว่าจริงใจเป็นผมคิดว่าจริงใจแล้วกัน
อืม อืม
จริงใจแล้วก็ให้โปรโมชั่นที่ดีจัดเต็มไม่กักอ่า
อืม ได้ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
เนาะแล้วก็ไฟแนนซ์ทำเรื่องยากไหมคะ
ง่ายมากครับ
อืม
วันเดียวไม่ถึง 24 ชั่วโมงด้วยรู้ผลเลย
วันเดียวรู้ อ๋อใช่ใช่เพราะว่าของเราแป๊บเดียวเลยเพราะว่า
ใช่ฮะ
ลูกค้าก็คืออาชีพชัดเจนอยู่แล้วเครดิตดีอยู่แล้วด้วยนะคะก็แป๊บเดียวผ่านได้เลยไฟแนนซ์ก็ไปบริการให้ถึงที่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ บริการถึงที่เลยดีมาก
อืม
การดีบริการ
สะดวก
นะสะดวกเลย
ดี
ครับผม
นะคะก็คือเดี๋ยวพร้อมมีคันต่อๆไปก็ยินดีใช้บริการกันได้เลย
แน่นอนครับ คิดว่าน่าจะเป็นครอบครัวมิซูแล้วล่ะอันเนี้ย
อ๋อได้เลยค่ะถ้าสมมติมีคนชอบรถมิตซูยังไงซื้อกับใครดีคะ
ได้ครับซื้อกับคุณโจครับผม
แน่นอนเลยนะคะยังไงวันนี้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะร่ำรวยร่ำรวยนะคะขับขี่ปลอดภัยค่ะแล้วก็เดี๋ยวมีเกมให้เล่นเนาะใครดวงดี
ครับ ครับครับ ครับ อ่า
มันมี
ให้งับหรือไม่งับครับ
ก็ใครโดนงับแพ้
อ๋อ
ค่ะเราจะมีของ
<laughs> ได้
ได้อะไรนะ
รางวัลกัน
ได้อะไรนะ
มา ได้บัตรน้ำมัน
โทรไง
ได้บัตรน้ำมัน
มา เอาก่อนเลยนะครับ
อะไรก่อนเลย
เอาเลยครับ
เฮ้ย
รอด
เอาให้หมดเหรอ
ใครโดนงับแพ้นะคะ เฮ้ย เฮ้ย ถือว่าเหนียวนะคะ
เออโดนดิ
ไม่เหลืออะไรแล้วให้เลือกเฮ้ย
โดน เอาวัด
ทำไม โอ้อันนี้งั้นเราก็ให้เป็นรางวัลปลอบใจนะคะเป็นบัตรน้ำมันปตทนะคะ500มูลค่า 500นะคะเป็นรางวัลปลอบใจนะคะขอบัพระคุณค่ะร่ำรวยร่ำรวยค่ะเดินทางปลอดภัย
ได้ครับได้ อ่าได้ครับขอบคุณคร บขอบคุณครับ ครับ ครับ
ค่ะถ้าสนใจนะคะโปรดีๆนะคะรถแต่งสวยๆแบบนี้ก็ติดต่อได้ที่โจค่ะมิตซู IMP นะคะแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็กอล์ฟมิตซูซุปเปอร์โปรค่ะวันนี้โจกับลูกค้าไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ